สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงข่าวสารจากทางฝั่งแดนมังกรนะครับหรือว่าจากทางจีนที่ล่าสุดบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่เพื่อนๆนะ dump หรือว่าร่วงลงไปกว่า 70-80% สำหรับหุ้นนะครับถือว่าโหดมากอย่างกับ meme coin เลยนะเพื่อนๆแต่นี่คือบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ที่ทางฝั่งจีนนะครับ จะน่ากังวลไหมนะครับหรือว่าจะมาพัมตลาดคริปโตหรือเปล่าหรือว่าจะ dump ตลาดคริปโต เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับผมสำหรับเช้าวันนี้นะแล้วก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับยังไงรบกวนนิดนึงเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับแต่ผมขอเริ่มต้นที่ทางจีนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ Evergrande เนาะอีกหนึ่งบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดที่ทางฝั่งจีนนะเพื่อนๆนะที่มีข่าวระหองระแหง ว่าจะผิดชำระหนี้มาตั้งแต่ช่วงปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนนั้นชาวคริปโตก็เสียวเลยนะไม่รู้ว่า USDT หรือว่า Tether ไปมีเอี่ยวกันหรือเปล่านะครับนะซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีเอี่ยวอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆในขณะนี้ Evergrande เพื่อนๆนะร่วงลงมานะครับสำหรับหุ้นนะกว่า 70% นะครับไม่อยากจะเชื่อสายตาเพื่อนๆ 70% นี่ยิ่งกว่า meme coin นะเพื่อนๆในขณะนี้นะครับอันนี้คือบริษัทอสังหาใหญ่ที่ทางจีนนะเพื่อนๆร่วงไป 70% นะครับก็ถือว่าทางจีนในขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างเต็มข้อเลยนะครับจากวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็วิกฤตในด้านของโควิดนะครับนะดูจะเป็นยักษ์ใหญ่ที่โดนกากระอ่วนในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทางบูมเบิร์กนะครับจะสังเกตว่าหุ้นจีนเปรียบเทียบเนาะหรือว่าสู้กับหุ้นสหรัฐนะครับตอนนี้หุ้นจีนย่ำแย่ที่สุดเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับหุ้นสหรัฐหรือว่า S&P 500 นะครับในขณะนี้แย่ตั้งแต่ตอนปี 2001 เลยเพื่อนๆนะโอ้โหปาเข้าไป 20 ปีเพื่อนๆถือว่าจีนในขณะนี้ กระอักกระอ่วนโดนซัดอย่างหนักหรือว่าเศรษฐกิจย่ำแย่มากๆในตอนนี้โดยเฉพาะหุ้นต่างๆที่ได้ร่วงลงมานะครับอันนี้พาให้ไปดูชาร์ตของทาง Evergrande นะเพื่อนๆนะร่วงอย่างที่เห็นนะฮะช่วงตอนปี 2021 เนี่ยอยู่ที่ 22 เหรียญเพื่อนๆในขณะนี้อยู่ที่ 0.35 20 กว่าเหลือ 0.35 เพื่อนๆซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าทางจีนเนี่ยจะมีมาตรการอะไรยังไงเพื่อที่จะมาผลักดันให้เศรษฐกิจมันดีหรือว่าให้ตลาดหุ้นกลับมาคึกคักจะมีการอาชีดหรือว่ามีการพัมฉีดยาแรงอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่คนกลัวหรือว่าเวลาที่เศรษฐกิจมีปัญหาแบบนี้มันมักจะตามมาด้วยมาตรการกระตุ้นและหลังจากนั้นก็มักจะมีการพัมขึ้นมานั่นแหละหรือว่าพูดง่ายเลยว่าฟ้าหลังฝนก็อาจที่จะทำให้หลายๆคนยิ้มได้นะเพื่อนๆนะแต่คนส่วนใหญ่ก็จะออกจากตลาดหรือว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเทขายหายไปจากตลาดในช่วงนี้นะครับแต่ผมคิดว่าหลายคนถ้าเคยผ่านพ้นสถานการณ์กรณีคล้ายๆแบบนี้หรือว่าผ่านพ้นช่วงโควิดมาแล้วก็น่าที่จะพอมองว่าเฮ้ยไอ้เรื่องที่มันเป็นวิกฤตแบบนี้บางทีอาจจะเป็นโอกาส ก็เป็นไปได้เพื่อนๆนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางจีนเขาจะมีมาตรการอะไรมาพัมตลาดหรือไม่นะครับซึ่งที่แน่ๆเนี่ยในขณะนี้เท่าที่ผมเห็นนะมีการลดแท็กนะครับในการซื้อ หุ้นนะครับลงถึง 50% เพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องในตลาดหุ้นทางฝั่งจีนนะครับรวมถึงมีในเรื่องของการบังคับอันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะเพื่อนๆนี่ฟังหูไว้หูนะครับจากทาง Twitter นะฮะบอกว่าตอนนี้ทางจีนบังคับหรือว่าออเดอร์นะครับให้ธนาคาร แล้วก็กองทุนต่างๆซื้อหุ้นเพื่อนๆโอ้โหโหดมากนะครับรวมถึงทางจีน มีการขอของเขาเนี่ยเขาคง ไม่รู้ว่ากึ่งบังคับหรือเปล่านะ ห้าม short sell หรือว่าขอไม่ให้มีการ short ตลาดนั่นเองนะครับก็ป้องกันในเรื่องของแรงเทขายที่มีโอกาสและกันที่จะมาหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆนะแต่ทางจีนเขาคงจะวางแผนวางกลยุทธ์อะไรต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้มีการ dump ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าการอัดฉีดหรือว่าการแทรกแซงต่างๆเนี่ยจะสามารถพยุงตลาดกันได้หรือไม่นะครับรวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของสภาพคล่องจากทางจีนนะครับตอนนี้ ก็ inject เข้ามาอีกแล้วนะเพื่อนๆนะเริ่มพัมขึ้นมาในตอนนี้นะครับยังไงก็รอลุ้นกันต่อไปว่าจะ comeback กลับมาหรือเปล่านะครับแต่ก็ขอให้ comeback แล้วกันนะเพื่อนๆได้เห็นชาร์ตนี้นี่คือแบบมัน meme coin ชัดๆอะเพื่อนๆอันนี้คือ Evergrande Real Estate นะครับนะโอ้โหดูชาร์ตจาก22เหรียญลงมาเหลือ 0.30 เหรียญฮ่องกงนะโอ้โห ไม่สวยเลยเพื่อนๆนะก็ขอให้กลับมาได้แล้วกันนะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางฝั่งฮ่องกงกันบ้างนะครับก็วันนี้เนาะถือว่าเป็นวันดีนะเพื่อนๆที่ทาง HashKey เป็น Exchange แรกที่ทางฝั่งฮ่องกงที่ได้รับใบอนุญาตจากทางกลต.ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะครับนะเปิดให้ทำการในวันที่ 28 หรือว่าเมื่อวานนี้นั่นแหละนะครับนะก็ยังไงถือว่าเป็น exchange แรกแล้วกันนะที่มีกฎหมายต่างๆรองรับนะครับที่ทางฝั่งฮ่องกงนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าการเปิด HashKey นี้จะส่งผลให้ตลาดมีการพัมมีความคึกคักอะไร ได้หรือไม่นะครับหรือว่าการอัดฉีดจากทางฝั่งจีนเป็นไปได้ไหมว่าจะทำให้คริปโตเกิดความคึกคักอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับคงจะพูดยากนะเพื่อนๆเราไม่รู้เลยนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับยังไงก็ต้องจับตาสถานการณ์ในด้านของคริปโตก็ดีหรือว่าหุ้นต่างๆก็ดีนะครับที่เวลาที่มันเป็นวิกฤตมันก็จะมีโอกาสอยู่แล้วนะครับมันมีคนที่โดนก็จะมีคนที่ได้หรือว่ามีคนที่มองเห็นโอกาสนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางฝั่งสหรัฐกันบ้างนะครับเพื่อนๆในวันที่ 2 เดือนหน้านะครับจะมีอีเวนต์สำคัญนะครับก็คือ deadline แรกของทางกลต.สหรัฐว่าจะ approve spot ETF จากทาง BlackRock แล้วก็หลายๆเจ้าหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Bitwise นะครับ BlackRock VanEck Wisdom Tree Invesco Fidelity นะฮะ Valkyrie นะครับก็ต้องรอดูว่าจะ approve พร้อมๆกันหรือว่าพรวดเดียวกันเลยหรือเปล่าหรือว่าจะทำการเลื่อนไปอีกนะครับอันนี้คงจะตอบยากเพื่อนๆนะแต่ก็ถือว่า BlackRock เนี่ยยื่นขอ ETF เนี่ยกว่า 575 ครั้งนะครับมีเพียงแค่1ครั้งเท่านั้น ที่พลาดเพื่อนๆนะก็ต้องรอดูว่า Bitcoin จะเป็น1ใน500หรือเปล่านะเพื่อนๆรอดูกันต่อไปนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารโลกคริปโตยังไงอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในทุกๆวันนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้สามารถได้กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถสมัครสมาชิกสั่งซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog เพียงเดือนละ80 บาทเท่านั้นนะครับนะกดปุ่มจอยหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนการ support กันด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อ video book นะครับรวมสูตรเทรดบิตคอยน์ก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมเพียง990 บาทเท่านั้นนะครับก็คิดว่าเป็นการเตรียมตัวเนาะสำหรับ bull run ในรอบหน้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับไอเดียต่างๆที่ได้รวบรวมกันเอาเข้ามาให้แล้วนะครับโอเคก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ